ขอบเขตวิชารัฐธรรมนูญครอบคลุมเนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายสูงสุดของประเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ความหมายของรัฐธรรมนูญและกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กำหนดหลักการปกครองเช่นรูปแบบของรัฐการแบ่งแยกอำนาจสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการตีความ บังคับใช้และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง ลักษณะของรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายอื่นต้องไม่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายพื้นฐาน เป็นรากฐานของระบบกฎหมายทั้งหมด เป็นกฎหมายที่ยั่งยืน มีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ยาก เกี่ยวข้องกับประชาชน บัญญัติสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สาม วิธีการตรารัฐธรรมนูญ การร่าง โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือคณะกรรมการที่ได้รับมอบหมาย การประกาศใช้ ผ่านการลงประชามติหรือโดยสภาผู้แทนราษฎร สี่ รูปแบบของรัฐ รัฐเดียว อำนาจอธิปไตยรวมอยู่ที่รัฐบาลกลาง รัฐสหพันธ์ อำนาจอธิปไตยแบ่งระหว่างรัฐบาลกลางและรัฐส่วนภูมิภาค รัฐสหพันธรัฐ ผสมผสานระหว่างรัฐเดียวและรัฐสหพันธ์ ห้า ระบอบการปกครอง ระบอบรัฐสภา อำนาจอธิปไตยอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร ประมุขแห่งรัฐมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ระบอบประธานาธิบดี ประธานาธิบดีมีอำนาจบริหารสูงสุดเป็นทั้งหัวหน้ารัฐและหัวหน้ารัฐบาล ระบอบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา ผสมผสานสองระบอบประธานาธิบดีมีอำนาจบางส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล หก ความเหมือนและแตกต่างของระบอบการปกครอง ความเหมือนทั้งสามระบอบมุ่งเน้นบริหารประเทศเพื่อประชาชน ความแตกต่าง การแบ่งแยกอำนาจวิธีการเลือกตั้งและความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับบริหารต่างกัน เจ็ด ประวัติรัฐธรรมนูญไทย รัฐธรรมนูญฉบับแรก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหลายครั้งตามบริบททางการเมืองและสังคม ลักษณะเด่น การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย การแบ่งอำนาจและการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยสรุปวิชานี้ครอบคลุมถึงหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญ รูปแบบการปกครองต่างๆ และประวัติความเป็นมาของรัฐธรรมนูญไทย